สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกสกุชชี่กันนะคะ ก็ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ถ้ากล้องสั่นบ่อยก็ต้องขออภัยนะคะ ก็จะมีสามรางวัลด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่ อ่า รางวัลที่ สามกันก่อนเลยค่ะ รางวัลที่สามนะคะ ก็จะเป็นของโฮมเมดทั้งหมดนะคะ จะเป็นวาฟเฟิลนะคะ โรยงากับปังแผ่นค่ะ อันนี้จะเป็นรางวัลที่สามนะคะ ต่อมานะคะ รางวัลที่ อุ๊ย กล้องสั่นอีกแล้ว รางวัลที่สองนะคะ ก็จะเป็น โบโฮมเมดกับปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมตาลค่ะ อันนี้จะเป็นรางวัลที่สองนะคะ ส่วนรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็จะมี อ่า เป็น ปังปอนมินินะคะ กับ อันนี้นะคะ เค้กรูปหัวใจนะคะ ก็จะมี รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง แล้วก็ เอ้ย รางวัลที่สาม รางวัลที่สอง แล้วก็รางวัลที่หนึ่งนะคะ กติกานะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ กด Subscribe Channel เรานะคะ แล้วก็เม้นชื่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ ปิดเมื่อครบ ห้าสิบ ซับนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย